สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับผมเจเจบอนไซมุกดาหารนะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมา เอากิ่งตอนนะครับโมกนะครับโมกลา มาให้ชมนะครับเป็นการจัดราก เสร็จแล้วแต่ว่ายังอีกอยู่นะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ผมก็เปลี่ยนทรงนะครับผม จะสังเกตเห็นว่า ข้างบนนี่จะเป็น หัวเขียงนะครับผม บอนไซต้นนี้จัดไปแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่ ได้ทรงไปแล้วนะครับ กิ่งหนึ่งกิ่งสองนะครับเสร็จแล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมก็เลยมาเปลี่ยนทรงใหม่นะครับผม เปลี่ยนเป็นทรงเอ็นชายนะครับผม ตอนแรกก็จะเป็นทรงต้นเอี่ยวแหละครับ แต่พอ มาดูอีกทีก็น่าจะทำเป็นทรงนี้นะครับผม โดยการเลี้ยงไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เขาแตก ออกมาอย่างนี้นะครับผม นี่จะเป็นตาของเขานะครับ นี่ให้เขาแตกออกมานะครับผม ตรงนี้ทำเป็นลำต้นนะครับ แล้วอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่ว่าจะเอา ตรงนี้เป็นกิ่งหนึ่งนะครับ แต่เจ้าตัวนี้กำลังคิดอยู่ครับว่าจะเอาเป็นกิ่งหนึ่งหรือเปล่านะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเขาอวบเขาอ้วนขึ้นมาก็ น่าจะเอาเขานะครับผม ตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะรากเขาจะน้อยใช่ไหมครับ ถ้าจะให้เขาออกอีกก็ต้อง ต้องหมกโคนเขาลงไปอีกนะครับผม เผื่อว่าเขาจะแตกรากออกมานะครับ แต่ถ้าไม่แตกนะครับก็ต้องจำเป็นก็ต้องผ่า ผ่ารากเขานะครับ ผ่าตรงนี้นะครับ สองเส้นนี้นะครับ ก็ คอยดูไปนะครับอนาคตข้างหน้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผม ปีเกือบสองปีแล้วนะครับ ซึ่งผม ก็กำลัง แตกนะครับยอดนะครับผมตัดนะครับ เห็นเขาเขาพุ่งดีนะครับก็เลย ก็เลยตัดออกนะครับเปลี่ยนทรงใหม่ซะเลยนะครับผม นี่นะครับ เขาก็จะมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม จะให้กิ่งเขาไหลมาอย่างนี้นะครับผมชอบกิ่งไหลๆ <laughs> ไหลออกมาอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นลำต้นนะครับขึ้นไป เขาจะสวยนะครับ ตรงนี้จะเป็น รากที่ผมเบรกเอาไว้นะครับ ผมเบรกเอาไว้นะครับเพราะว่าเขาใหญ่ รากเขาใหญ่มากนะครับสองสองรากนี้ พอเบรกปุ๊บนะครับ จะสังเกตเห็นว่าก็จะเริ่มแตกรากออกมานะครับผม แตกรากแตกรากออกนะครับ สองสองรากนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเบรกนี่ เขาก็จะแตกรากออกมาอีกแล้วก็เบรกนี่นะครับผม แต่ถ้าเอาไว้อย่างนี้นะครับ ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นรากธรรมชาตินะครับผม สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คือไม่ไม่แบบไม่เจาะจงเกินไปนะครับ ในอนาคตนะครับก็อาจจะเล็มลงอีกนะครับตรงนี้นะครับ ผมจะเขียงตัดทิ้งเลยนะครับผมนี่ และก็ไม่ได้ทายานะครับ แต่สังเกตเห็นว่าเขากำลังเริ่ม แผลกำลังเริ่มเดินแล้วนะครับ ถ้าจะทายาทาแผลนะครับถ้าดีถ้าให้ดีก็ต้องทานะครับ หรือไม่ก็ทาซิลิโคนก็ได้นะครับผม ถ้าจบและสวยนะครับตัวนี้ จบมานี่สวยงามเลยนะครับตัวนี้นะ จะไซส์ ไซส์จิ๋วนะครับผม น่าจะสิบห้าเซนนะครับสิบห้าเซนยี่สิบเซนประมาณนี้นะครับ จบมานะครับ ก็สร้างกันไปเรื่อยๆนะครับผม ได้จำหน่ายหรือไม่ได้จำหน่ายก็ ไม่ซีเรียสเลยนะครับผม การทำบอนไซนี่คือใจรักล้วนๆนะครับผม <laughs> ถ้าจะมาทำเป็นธุรกิจนี่ คง ไม่เท่าไหร่นะผมว่านะ <laughs> คือ ทำด้วยใจรักนะครับผม แต่ก่อนนี่จะเปิดหนังสืออย่างเดียวนะครับแต่ก่อนนะ สมัยยี่สิบปีขึ้นหลังนะครับไม่มีโลกโซเชียลไม่มีอะไรนะครับผม จะเปิดหนังสือนะครับ หนังสือที่ อ่านเอานะครับผม จะไม่มีบอกว่าต้องทำกิ่งหนึ่งกิ่งสองไม่มีนะครับแต่ก่อนนะหนังสือ จะมีแค่รูปให้ดูนะครับรูป รูปภาพให้ดูว่าทำทรงนี้ ทรงแบบนี้เขาเรียกทรงตกกระถางทรงแบบนี้เขาเรียกทรงต้น ทรงแบบนี้เขาเรียกกลุ่มกอนะครับ ก็จะดูไม้แต่ละชนิดนะว่าไม้ชนิดไหนที่ เหมาะที่จะเอามาสร้างบอนไซนะครับ ก็จะดูรูปดูอะไรดูไปก็อินไปนะ <laughs> ก็ชอบไปก็ต้องดูไปอินไปนะครับผม ดูแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจนะครับ พอเกิดแรงบันดาลใจทีนี้ก็ขึ้นเขาเลยครับทีนี้แห้งแล้งแดดร้อนแค่ไหนก็ไปแหละครับ ไปหาวัตถุดิบ สรรหาวัตถุดิบที่ บ่งบอกในหนังสือนะครับผม อ่านไปแล้วก็ คิดไปนะครับผม แต่ทุกวันนี้สบายนะครับสะดวกสบายอยาก รู้อยากอะไรนะครับสอน ตั้งแต่ศูนย์จนร้อยเลยนะครับผมทุกวันนี้ ความรู้ เยอะนะครับใน YouTube นะครับ TikTok หรือว่า Facebook นะครับผมหลายอย่างหลายช่องทางนะครับในการ ศึกษาหาความรู้นะครับผม หาง่ายนะครับ และก็พร้อมแต่ละอาจารย์แต่ละท่านก็พร้อมที่จะให้ความรู้นะครับ ไม่ปิดบังไม่อะไรนะครับผม ไม่ปิดบังอำพรางนะครับ ถามมาตอบไปนะครับ <laughs> ทันใจนะครับผม ถามตอบถามตอบได้นะครับ อันไหนตอบได้ก็ตอบนะอันไหนตอบไม่ได้ก็ เอาไว้วันหลังนะครับผมทุกวันนี้นะ ก็ผมก็ไม่ ค่อยรู้อะไรมากสักเท่าไหร่หรอกครับ ก็ ก็ยังศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับทุกวันนี้ก็ยัง ศึกษา หาความรู้นะครับผม การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับผมไม่ว่าอาชีพไหนก็แล้วแต่นะครับ การดำรงชีวิตนะครับก็ ศึกษาไว้ดีนะครับรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับโบราณท่านว่า มันมันใช่เลยนะครับผม ผมก็เลย ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับผม มีทั้งไม้จบไม้ไม่จบนะครับผมตอนนี้ นี่ก็เป็นต้นรากเกเรเขาแล้วนะครับ ตัวนี้นะมันจะทับกันใช่ไหมครับ รากเกเรนะครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม คลิปหน้า อี พี หน้าก็เจอกันใหม่ครับว่าจะเอาต้นไหนมา ให้ชมหรือว่าก็ จะพาขึ้นเขาอยู่สักวันนะครับผม รอให้ฝนเซาก่อนนะครับ <laughs> ฝนตกทุกวันนะครับบ้านผมมุกดาหารนี่ตกทุกวันทั้งวันนะครับเดี๋ยวหยุดได้ตกนะครับ ถ้าว่างๆเนี่ยผมจะพาขึ้นเขาไปหาวัตถุดิบนะครับ โดยเฉพาะหมากนะครับหมากเล็กหมากน้อยหมากมั่งคั่งนี่เยอะครับบ้านผม พอมีนะครับหาพอได้นะครับ ครับผมก็ ขอบคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ